พระเอกดังซุ่มคบแฟนสาวต่างช่องนาน แปด ปี เหตุผู้ใหญ่ในช่องไม่ปลื้ม ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอีกรายสำหรับพระเอกหนุ่มอั๋น อัครพรรฒ หลังจากอยู่ใต้ร่มชายคาของช่องเจ็ดมานานกว่า สิบสอง ปี ตอนนี้ก็พร้อมร่วมงานได้กับทุกช่องทุกค่าย ล่าสุดอั๋น อัครพรรฒได้ไปโผล่ให้สัมภาษณ์ในรายการคุยแซ่บโชว์ หลังจากผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ และเล่าย้อนถึงเรื่องราวความรักที่ถูกช่องเตือนหลังคบแฟนสาวต่างช่อง โดยอั๋นยืดอกยอมรับว่าตอนนี้ไม่โสด คบแฟนสาวมานานกว่า แปด ปีแล้ว ก็คิดว่าคนนี้แหละที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ซึ่งแฟนสาวคนนี้ก็เป็นนักแสดงเหมือนกันแต่อยู่คนละช่อง ซึ่งรู้จักกันผ่านทางนางเอกร่วมช่อง เพราะเป็นเพื่อนกันก็เลยได้เจอกัน ซึ่งความรักครั้งนี้ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย ไม่ได้เปิดตัวออกสื่อ แต่วันครบรอบก็ไปกินข้าวฉลองกันปกติ มีครั้งหนึ่งเคยโพสต์ภาพแล้วถูกทางผู้ใหญ่ในช่องเตือน เพราะตอนนั้นเรายังเด็ก และชอบเขียนแคปชั่นอะไรแปลกๆ ซึ่งทางช่องเองก็ไม่ชอบและไม่โอเคนั่นเอง